ถ่ายรูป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 แล้วถ่ายรูปเอ้ย เก่งมาก
แป๊บแป๊บ
action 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 action
กระต่ายแอบแอบ
action
อะไร
action
เออแต่วันนี้ไม่ร้อง
มา
นาเดียเก่งเก่งเลย
ไม่มีใครช่วยหนูเลยมีแต่คนเชียร์
ไม่เอา
เดี๋ยวว่า
A
เยี่ยมหน่อย
B C D E F G H I J K L M N O P
ไม่เอาแต่หน้ายิ้มเด้
นาเดียต้องทำท่ากระต่ายน้อยก่อนนกถึงออกเลยอาม่าช่วยแล้ว
มาช่วยแล้วเย
มาช่วยเพราะว่าจักรจี้ไงเพ่ราะว่าจักรจี้ไง
อาม่าไม่กลัวเลย
เออใครดูนะใครดูนะ
นาเดียก็ไม่กลัว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจักรจี้จักรจี้โอ้ยจักรจี้
ไปหานาเดียดีกว่า
เวลาเรียนอยู่ไอคิวแล้ว
เอาตีของ
นาเดียดีกว่า
เดี๋ยวมาช่วยมาช่วยมาช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จักรจี้จักรจี้จักรจี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ไม่เอามา
จักรจี้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ว้ายไปหาใหม่แล้ว